สวัสดีครับวันนี้เข้ามาอยู่ในช่องดีวายเพลกันอีกแล้วนะครับวันนี้เราก็จะมาเล่นรูบิกนะครับผม
ครับผม
อ่ะเริ่มมาไหนก่อนสามคูณสามหรือว่าพีระมิดก่อนดีครับ
โอ้
เอาเป็นสามคูณสามให้พ่อเลยนะครับ
นะ
เอาสามคูณสามก่อนก็ได้นะครับเพราะว่าพีระมิดมันอาจจะนานนะครับ แต่พีระมิดเร็วกว่าสามคูณสามที่ผมคิดได้
เอาจะขนาดนี้พอไหม
ไม่บอก
ไม่พอนะง่ายเกินเนาะ อ่าครับเดี๋ยวท่านผู้ชมจะรอนานนะครับขนาดนี้ก็น่าจะโอเคแล้วนะครับ
โอเคโอเค โอเคนะ
เดี๋ยวขอโฟกัสใกล้ๆเลยนะครับ
ตั้งติ๊กติ๊ก อืม อืมเอาไหนสีแดงวะพี่เบาเอานี่ไง สีแดงตรงไหนสีเขียว อ่อนๆขึ้นได้ ไม่
ใช้สูตรอะไรครับ
ไม่กินนะ
Beginner เหรอครับ
พี่เกใช้สูตร เอฟ ทู เอล ครับ
Beginner ก็ต้องไล่เก็บสีทีละชั้นนะครับ
รู้ครับ ผิดผิดผิด
อ๋อ
ผิดพลาดทางเทคนิค เทคไบไม่ใช่ละ เล่นรูบิกมาสองปีแล้วนะถ้าจำไม่ได้นี่โอ้โห ย้ำยอยกล้วยทอดสองถุงเลยนะ ไปซื้อกล้วยทอดหน้าปากซอยนะฮะ แต่จำได้ว่า บ้านเราไม่มีซอยไม่ใช่หรอ อันนั้นไม่เกี่ยว อันนั้นไม่เกี่ยวเป็นอย่างแรงเลยนะกล้วยทอด
เอาครับ เร่งเวลาหน่อยครับ
ดูครับกำลังทำชั้นสองอยู่ครับ ปกติก็หนึ่งนาทีแหละเสียนะ แต่เดี๋ยวนี้คือ ยังไง ไม่รู้ นาน กับกูเนี่ย
โอเคทำเหลืองให้เต็มนะครับ
โอเค เสร็จเรียบร้อยอันนี้ก็ต่อไปก็ให้พ่อเลดพีระมิดนะครับ
นะครับ ก็เอาโฟกัสให้หน่อยครับ
อันนี้โฟกัส
ยกมาใกล้ๆหน่อยครับ ค่อยๆช้าๆครับเดี๋ยวตาลายโอเคครับ เสร็จไปแล้วหนึ่งอย่างนะครับ
นี่นะครับ อ่ะต่อไปก็พีระมิดของเรานี่พีพีแล้ว
พีระมิดนะครับ
พีระมิดของเรา
เดี๋ยวพ่อจะ
อ่ะอันอาจจะ ให้มันไกลๆหน่อยจะได้เห็นตัว
เอา
เรียบร้อยนะครับทุกคน
เรียบร้อย พ่อต้องใส่คืนไหมเนี่ย
เอาสีแดงหันไปสีแดงสิพ่อ เอาสีแดงหันไปสีแดง
โอเคครับ บิดแล้วเขาหลุดนะครับ แล้วก็ประกอบคืนได้นะครับนี่นะ
เป็นรูบิกที่ไม่รู้จะเรียกยังไงนะ ถ้าประกอบออกมาแล้วมันออกมาเป็นแบบ ไม่รู้นะครับ
แค่นี้ก็น่าจะโอเคแล้วนะครับ
โอเคครับไม่ใช่
โอ้ยังมีเขียวอยู่ฝั่งเดียวกันโอเค โอเคครับ
โอเคครับโอเค
สลับแล้ว
อ่าอันนี้ก็ค่อนข้างจะ นี้หน่อยนะอ่าขั้นแรกนะครับเราให้เอา อุ้ยหล่นนะครับ
เล่นหน้าไหนครับ
ขั้นแรกนะครับเราจะเล่นหน้าเหลืองนะครับให้เอาตรง
เล่นหน้าเหลือง
ให้เอาตรงนี้นะครับมาโดนด้วยกันนะครับ อย่างสถานการณ์นี้มันมาอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็แค่เอาสองอันนี้นะครับนี่ สองอันนี้ เห็นไหมครับแล้วก็
อ่าเอา center สีเหลืองมาให้ตรงกัน
เอาก็ บิดให้แล้วก็ให้มันตรงกันนะครับให้มันตรงกันเนาะ
นะครับ
แล้วก็บิดอีกทีให้มันตรงกันสามอันเลยนะครับแล้วเราก็หา นะครับผมนี่นะครับ หาเลยนะครับก็คือการ นี่นะครับอันนี้ผมจะหาเป็นสีเขียวนะครับสีเขียวนี่ครับอันนี้คือสีเขียว สีเขียวอยู่ตรงนี้นี่สีเขียวแล้วก็บิดไปที่สีเขียวอ่า สีเขียวตรงนี้มันจะอยู่ตรงนี้เลยใช่ไหม สีเขียวมันจะอยู่ตรงนี้แล้วใช่ไหมครับ อ่าเราก็ทำการ บิดตรงสีที่เราจะเอาขึ้นนะครับปึ๊บ
นะครับดูใกล้ๆนะครับ
อุ้ยอันนี้มันก็ใกล้เกินไปครับ
จะได้ไม่ ก็หนูจะได้ไม่ต้องก้มนะครับ
อ่านี่นะครับ นี่ เราบิดเหลืองขึ้นมาแล้วนะครับนี่ครับนี่ เหลืองนะครับอันนี้คือเหลืองนะครับเราบิดเราบิดเหลืองขึ้นมา ปึ๊บ นี่ครับ นี่นะบิดเหลืองขึ้นมา บิดถูกไหมเนี่ย บิดคนละฝั่งนะครับขอโทษที นี่นะครับ บิดเหลืองขึ้นมา บิดเหลืองขึ้นมานะครับแล้วก็เอาเขียวเข้าไป อันนี้จะเรียกว่า beginner ก็ได้นะครับ นี่นะครับแล้วเราก็จะหาต่อไปนะครับ นี่นะครับก็สูตรเดิมเลยนะครับให้เอาสีแดงให้เอาสีที่มันตรงกับสีนี้นะครับให้เอาสีแดงมาอยู่ตรงสีแดงนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นสีเหลืองเนาะ เราก็แค่บิดตรงที่ตรงนี้นะครับปึ๊บ มา เหลืองก็จะขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับ อ่านี่นะปึ๊บ นี่ครับเหลืองอยู่ตรงนี้นะ ขึ้นมา แล้วก็ ปิดไปแล้วก็ลงเรียบร้อยครับทีนี้เราก็จะได้ เหลืองจะเต็มหน้าแล้วนะครับเหลือแค่สีฟ้า สีฟ้าอยู่ตรงนี้ครับนี่อุ๊ย โทษนะครับสีฟ้านี่ครับสีฟ้าอยู่ตรงนี้อยู่ตรงในกรอบกรอบเขียนเหลืองนะครับเราก็จะ นี่ครับยกออกนะครับ ยกออกก็คือปึ๊บ แล้วก็ นี่นะครับเราให้เราบิดตรงนี้ขึ้นมา แล้วก็ หันกลับไป แล้วก็ปึ๊บแล้วก็หันกลับมาแล้วก็บิดทางนี้แล้วก็ ปึ๊บแล้วก็ปึ๊บเราก็จะได้ชั้นแรกนะครับผมเราก็จะได้ชั้นแรกสีเหลือง นี่ครับ ชั้นแรกสีเหลืองมาแล้วนะครับ
โอ้นะครับ อ่าทีนี้ยังไม่เป็นก้ามปูใช่ไหมครับ
จะไม่เป็นก้ามปูนะครับ
ขั้นแรกอ่าเราก็จะทำให้เป็นก้ามปูนะครับ
ก็คือเราจะทำสูตรนี่นะครับ ซ้ายลงขวาลงซ้ายขึ้นขวาขึ้น อ่ะใครมีกระดาษก็เอามาจดก็ได้นะ บนซ้าย ขวาขึ้นบนขวาขวาลงเรียบร้อยครับทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับกว่าจะเจอก้ามปูนะครับนี่ครับ ซ้าย ซ้ายลงขวาลงซ้ายขึ้นขวาขึ้น บนซ้ายขวาลงเอ้ยขวาขึ้นนะครับผมแล้วก็ บนขวาขวาลง อ่ะเรียบร้อยนะครับจะเป็นก้ามปูแล้ว อ่าสูตรนี้นะครับก็ ตรงนี้ผมจะเล่นก้ามปูนะครับใครจะเล่นสูตรนั้นต่อก็เล่นไปเลยนะแต่ตรงนี้ผมจะลองเล่นก้ามปูดูนะครับผม อ่ะ สูตรก้ามปูก็คือ สูตร ขวาขึ้น แต่สูตรไม่ค่อยได้นะฮะ ขวาขึ้นอ่ะถ้าใครทำแล้วมันมั่วก็ได้เลยครับผมจำสูตรไม่ค่อยได้ อ่ะนี่ครับซ้ายขวาขึ้นบนขวาขวาลงบนขวาน่าจะใช่นะครับขวาขึ้นบนขวาขวาลง ขวาลงขวา ขวาขึ้น อ่าอันนี้ก็น่าจะยังไม่เป็นนะครับผมเราก็ต้องทำสูตรนั้นต่อนะครับอ่ะ ซ้ายลงขวาลงซ้ายขึ้นขวาขึ้น บนซ้าย ขวาขึ้นบนขวาขวาลงอ่าเรียบร้อยครับเป็นก้ามปูแล้วอ่าถ้าเป็นแบบเมื่อกี้นะให้เล่นสูตรนี้ต่อนะแล้วก็เล่นสูตรก้ามปูเหมือนเดิมเลย ขวาขึ้นบนซ้าย ขวาลงบนซ้ายขวาขึ้นบนซ้ายขวาลง บนซ้าย ยังไม่เป็นนะครับเราก็ทำต่อ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อ่า เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าใครยังจำสูตรไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันอาจจะมั่วๆไปหน่อยนะครับ ก็ เราจะเขียนไว้ให้ข้างบนนี้เลยนะครับ ข้างบนนี้เลยนะครับ ข้างบนนี้จริงๆนะครับ จริงๆเลยนะคะ จะเขียนข้างบนนี้จริงๆเลยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย